คุณสองคำถามครับถามมาคุณไปยืนบนเบาะรถหุกสายเพื่อทไมครับอารมณ์มาไปอารมณ์ขึ้นอารมณ์มันขึ้นอารมณ์มันขึ้นใช่ไหมอ่ะอ่ะผมขอถามคําถามที่สองครับเ,เวลาคุณสู้ผมไม่ได้แล้วทาไมคุณต้องไปลงที่คนอื่นครับ เสือรูสิตฝากถามมาว่าเวลาผมเนี่ยตู้เสือรูสิตไม่ได้กระยงที่ก็เดื่นทำไมหมายความว่าอะไรวะเพื่อนแกคิดเองแล้วคุณไปลงที่คนอื่นมันไม่ใช่เดี๋ยววันเดี๋ยววันที่สองคุณเจอผมเลยวันที่สองคุณเจอผมแน่นอนจัดมาเลยรอบหนึงเอารถักระเสือรูสิตเดี๋ยวมาดิต้องมีไฟที่สาม แต่ไฟที <worship bird> ่สามเนี like, ่ยอันนี้ผมขอเตือนเลยนะไฟที่สามนะเวลาคุณสู้ผมไม่ได้คุณห้าม